ชีวิตไม่มีสามีแล้วยายจ๋าเอ้ยนะคะไม่มีสามีแล้ว แล้วก็ไม่มีลูกมีเต้าที่นี่ เคลียร์เงินเดือนแม่หม้ายเสร็จเนาะแบ่งสมบัติกับลูกผัวเสร็จนะคะก็ผ่านมานี่5-6 เดือนละ อยากฝากบอกถึงกับยายจ๋าเล่าสู่กันฟังมาสันเพื่อนว่านะ ทีแรกก็คิดว่าจะอยู่นะมาอยู่ที่นี่ก็เข้า 22 ปีเหมือนกันเนาะ แต่ ได้สัญชาตินะคะมีงานทำตอนนี้เคลียร์เงินเดือนแม่หม้ายก็ถือว่าได้เยอะอยู่เกือบ 2,000 นะคะถ้าไปอยู่เมืองไทยเราก็คงสบายเนาะ ถ้าทำงานต่อก็ทำได้ไม่เต็มที่ ถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่ทำได้ไม่เต็มที่เพราะว่าไอ้เงินเดือนแม่หม้ายก็ได้เยอะอยู่นะคะ ก็ผสมผสานแต่ใจบอกเลยว่าถ้าตีเงินเมืองไทยก็ตก 50,000 60,000 ก็อยู่ได้แล้วขอกลับไปอยู่เมืองไทยนะคะ อยู่มา 22 ปี 20 กว่าปีนี่ก็ไม่มีเงินเก็บอะไรมากมายเนาะก็ได้จากแบ่งนะคะเลือกที่จะไปอยู่บ้านเดินเรื่องเสร็จละนะซื้อตั๋วละเคลียร์แล้วก็ประมาณอีก ประมาณสิงหาวันที่ 5 ก็เดินทางกลับบ้านนะคะ ด้วยความรู้สึกที่ อุ่นใจนะเงินเดือนแม่หม้ายเดินเรื่องเข้าเมืองไทยนะเพราะเราก็มีบ้านมีช่องเนาะและบ้านที่อยู่ที่นี่ก็ขายแบ่งกันคนละครึ่งตอนนี้มีคนมาดูแล้วก็รอเพียงแค่โอนเงินนะคะตามมาตรฐานกระดาษเรียบร้อยเพราะเราก็ยังต้องรอเดินทางเดือนวัน เดือนหน้าเดือนสิงหานะคะ บอกเลยว่าอุ่นใจกลับบ้านไปนี่ไม่รู้จะมีความสุขหรือยังไงเพราะการอยู่ที่นี่บอกเลยว่าไปเที่ยวเมืองไทยก็อย่างที่ยายจ๋าพูดหรอกว่าวุ่นใจนะคะหลายเรื่องราวทำมาเยอะ แต่ เนาะก็ลูกๆหลานๆของตัวเองทั้งนั้นนะคะแม่ก็ยังอยู่ คิดซะว่ากลับไปรอบนี้ก็จะไปอยู่กับแม่นะคะแม่ปกติเขาก็อยู่บ้านน้องเราจะมีบ้านแยกแต่บ้านเราก็เป็นบ้านที่ลูกชายลูกสะใภ้หลานอยู่เหมือนกันไม่รู้จะอยู่ได้ไหมนะ <laughs> แต่ก็คิดเผื่อไว้ต้องเข้มแข็งละยายจ๋าเอ้ย บอกเลยว่าฟังจากเรื่องราวที่ยายจ๋าพูดนะคะตัวเองก็เหมือนกันเหมือนกับกลับไปเมื่อก่อนเนาะ เราไปก็จะไปอยู่บ้านแค่อาทิตย์เพราะมีสามีสามีชอบไปเที่ยว อยู่ทางทะเลส่วนมากก็จะมาอยู่ที่ทะเลซะมากกว่าเนาะเป็นเดือนๆนะคะ แล้วก็กลับบ้านก็แป๊บๆหนึ่งเนาะเพราะเขาก็ชอบอิสระพักผ่อนจริงๆแล้วเราก็ทำแบบนี้ตลอดมาเพราะว่าบ้านเราก็วุ่นวายถึงแม้คำว่าบ้านก็คือบ้านของเรานะคะ แต่ลูกก็อยู่มาตลอดเนาะในลูกชายกับลูกสะใภ้แล้วก็หลานสองคนไม่รู้กลับไปนี่จะไปเลี้ยงหลานคิดว่ามันจะเป็นความสุขนะคะจะไปเลี้ยงหลานจะ save ตัวเองนะคะเงินเดือนตรงเนี้ยเพื่อไว้รักษาตัวเองไม่เป็นภาระของลูกเนาะก็หวังว่าจะมีความสุขคุยกับลูกชายเหมือนกันนะลูกชายก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะว่าก็ไม่มีฝรั่งแล้วนะคะลูกชายก็บอกมาสิแม่บ้านก็บ้านแม่ว่างั้นห้องก็มีห้องของแม่แม่คนเดียวจะลำบากอะไร ในสิ่งแรกของคำว่าลูกแต่เขาก็ปลาบปลื้มปิติแหละรอแม่กลับไปเพราะอย่าลืมนะแม่คือกระเป๋าเงินใหญ่เนาะ หนีกันไม่พ้นเหมือนกันแต่ชีวิตในณวันนี้สิ่งที่สามีทิ้งไว้ให้ ตลอดชีพกับเงินเดือนแล้วก็เงินก้อนหนึ่งก็ไม่ได้มากมายก็พูดกับลูกชายเหมือนกันฉันกลับไปเนี่ยฉันไม่ได้มีเงินมากมายนะ โอเคฉันมีเงินเดือนแต่ก็ไม่ได้พูดบอกว่าลูกบอกลูกว่าเงินเดือนไม่ได้เท่าไหร่นะคะไม่ได้มากก็มีใช้เดือนชนเดือนไม่ลำบากพวกเธอแต่ฉันจะมาแบกรับภาระพวกเธอเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้แล้วนะ เขาก็พูดกับลูกชายลูกชายก็บอกว่า ก็โอเคเขาว่างั้นนะก็หวังว่ากลับไปจะมีความสุขเนาะเพราะว่าเมื่อผ่านมา 3-4 ปีมานี่ก็ถือว่าปล่อยวางกับลูกๆได้เยอะนะ ก็คือไม่มาช่วยไม่มาซวนเรื่องลูกเต้าเพราะเขาก็มีงานมาตรฐานดีขึ้นโอเคออกรถให้นู่นนี่ให้มันก็เป็นสิ่งที่เราเต็มใจช่วยลูกมีสิ่งน้อยใจเหมือนกันในเมื่อก่อนที่เรากลับไปแล้วเขาว่า ลูกชายว่า แม่เนี่ยเอาหลานไปด้วย นานๆมาทีไปอยู่แต่นู่นแล้วก็อยากให้แม่จ่ายให้หรือเอาหลานมานู่นนี่นั่นแต่ว่าเราก็เลือกว่าป๊าป๊าเธอไม่เหมือนเขาโอเคได้แวบแวมแวมแต่จะมาให้ยายนั่งเลี้ยงหลานก็ไม่เอาอยู่แล้วนะคะในณตอนนั้นก็เป็นเรื่องที่ข้องใจกันอยู่เหมือนกันแต่ก็ไม่ถึงกับที่แบบรุนแรงก็คือเคยขึ้นปากขึ้นเสียงแต่รอบนี้ชีวิตเราคนคนเดียวก็คงไปอยู่ได้เนาะยายจ๋าเนาะว่าสั้นเพิ่นว่านะ ก็ดีใจด้วยแหละพี่เอ้ยพินิจพิจารณาดูเรารู้แล้วว่าเราจะต้องเตรียมตัวยังไงนะคะ เรามีโอกาสไปพักผ่อนเราก็ไปพักผ่อนได้อย่าไปผูกมัด อย่าไปผูกมัดกับลูกเพื่อที่จะเป็นหลักทำทุกอย่างให้กับลูกเพราะเราก็แก่แล้วเงินเดือนที่เรามีเราก็เซฟไว้ดูแลตัวเองไปเที่ยวบ้างเนาะถึงแม้ไม่มีสามีเงินจำนวนนี้ก็ไม่ใช่น้อยนะนั่งรถไปเที่ยวบ้างไปเหนือบ้างลงใต้บ้างเข้าวัดเข้าวาไปบ้างนะคะอย่าไปฟิกตัวว่าเรากลับไปโอ้จะมีความสุขไปเลี้ยงลูกให้กับลูกๆเอาตรงๆนะเลี้ยงลูกหลานมันก็มีความสุขแต่อย่าลืมว่าเราอายุมากแล้วนะเอาตรงๆเลยการอยู่กับลูกเนี่ย ถามว่ามีความสุขไหมมันก็มีความสุข แต่มันเหนื่อยพี่น้อง ลองเบิ่งเด้อ อันนี้ยายจ๋าพูดจากใจเลย ถึงบอกณปัจจุบันเนี่ยยายจ๋า standby เพราะว่าเราไม่ได้ทำงานนะหลานมาหาอาทิตย์ละ2ครั้ง หรือว่าเขาเจ็บเขาป่วยเขาถึงเอามาหาเรา เวลาอยู่กับเราติดถึง 2-3 วันเนี่ยยายจ๋าไม่ไหวเลยนะร่างกายเราด้วยนะคะเพราะเด็กก็กำลังดื้อของกินของอยากการทำอาหารดูแลหลานเนี่ยไม่มีปัญหาแต่ว่าสภาพเราอุ้ม จับเปลี่ยนแพมเพิร์สนู่นนี่นั่นเราจะรู้ตัวเลยว่าไม่ไหว เพราะฉะนั้นลองไปวัดดูเนาะ อย่างน้อยเราก็คุยกับลูกรู้เรื่อง อย่างน้อยเราก็มีทุนอยู่ในกระเป๋านะ เงินก้อนที่เรามีก็พยายาม save ไว้นะคะเพื่อไว้รักษาเราเนาะแถมเงินเดือนที่มันมีเข้าให้เราทุกเดือนมันก็ เป็นเขาเรียกว่าเงินชูชีพเราตลอดทั้งชีวิตแหละที่ได้จากสามีฝรั่งมานะคะหนึ่งอย่าใจใหญ่สองเราให้ save ตัวเองสามให้ดูเขาเพื่อเข้มแข็งในเมื่อเราปลดล็อกเขาแล้ว แล้วเขาก็ยืนอยู่ได้ ให้เราภาคภูมิใจแล้วนะคะนี่แหละก็คือข้อหนึ่งสำคัญสี่ถ้าเกิดเราอยู่กับลูกไม่ได้ เราจะไปพักผ่อนหรือจะไปนอนไปหาเช่าบ้านอยู่ เงินเดือนเราเราอยู่ได้ เพราะชีวิตเราเอาจริงๆนะคะเอาจริงๆ ถ้าเรามีเงินอยู่ในกระเป๋าอยู่ที่ไหนก็สบายใจ แต่ถ้าเรามีเงินแล้วเรายังต้องมาแบกรับลุกขึ้นมาตื่นแต่เช้าทำกับข้าวกับปลาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานทุกวันทุกวันเนาะกลายเป็น สังคมแทนที่เราจะได้พักผ่อนแทนที่เราจะได้ไปไหนมาไหนนะไม่มีภาระที่ดูแลสามีแล้วไม่ต้องห่วงใครแล้วเงินก็มีพอดีดูแลตัวเองนะคะก็ต้องมาพินิจพิจารณากันอีกครั้ง เพราะอย่าลืมนะชีวิตเรามาอยู่ในต่างแดนนะคะ การเขาเรียกว่าอิสระของชีวิต อยู่ตัวใครตัวมันนะคะ ไม่ต้องมาผูกพันกันนะคะลูกหลานเจอกันอาทิตย์ละครั้งยายจ๋าชอบนะ บอกตรงว่ายายจ๋าชอบ ชีวิตแบบนี้นะคะ เนาะ เป็นห่วงแบบห่างๆเพราะเราจัดการชีวิตใครไม่ได้พอเราอยู่กับเขาจริงๆเขาผิดหูผิดตานะแล้วเขาอยู่บ้านจนเคยชินอย่าลืมข้อนี้นะคะเขาอยู่แบบไม่มีเรามาตลอดเวลาแต่พอเราไปอยู่กับเขาเนี่ยจะไปจู้จี้จุกจิก นู่นนี่นั่นกับเขาก็ไม่ได้นะคะเรา ลองดูเนาะก็ดีใจด้วยทุกอย่างเคลียร์นะคะ ขอบคุณมากๆที่แวะเข้ามาเล่าสู่กันฟัง เนาะก็ขอให้ ไต่ตองสติ นะ เงินทอง เนาะ เรารู้ปัญหาที่เคยผ่านมาหมดแล้ว วันนี้เราได้ณจุดนี้ก็อย่าลืมคิดถึงตัวเองให้มากๆเพราะเราทำมาให้กับลูกกับเต้าก็มามากพอแล้วก็แค่นั้นแหละชีวิตเนาะ ดีใจด้วยก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะ ความคิดว่าจะอยู่ได้ไหมอะไรไหมก็ไปวัดกันอีกที ถ้าอยู่ไม่ได้มันก็ไม่ยาก เรามีตังค์สำหรับเราตัวคนเดียวอย่าลืมว่าก๋วยเตี๋ยวชามเดียวก็อิ่มพี่น้องเอ้ยไอ้ที่เงินทองไม่พอเนี่ยก็เพราะว่าเฉลี่ยเผื่อนะคนคนเดียวจ่ายก๋วยเตี๋ยว15ชาม มันจะทำได้นานขนาดไหน ก็พินิจพิจารณาเอาเนาะ <laughs> ดิอิจฉานะ คนไหนได้กลับเมืองไทยเร็วเนาะวิกฤตโอกาสสามีเสียไปแล้ว เขาก็ยังได้ทิ้งความรักทิ้งเงินเกษียณไว้ให้นะคะไม่ร่ำไม่รวยไม่ได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตก็เงินเกษียณระดับนี้ก็เลี้ยงเราได้ยันชีพเนาะจะมีแบ่งเฉลี่ยให้ลูกให้เต้าบ้างโอ้เดือนละหมื่นเราก็ยังอยู่ได้สบาย แต่เราก็ต้องหยั่งเชิงมองเขาก่อนลูกเต้านะคะเพราะถ้าให้หรือว่าเอ่ยมากจนเคยชิน เราต้องมาดูกัน มันจะได้ดูแล้วเห็นความกระตือรือร้นหรือการแสดงออกที่เขาจะพร้อมรับเรามากขนาดไหนถ้าเราไม่มีเงินลองใจลูกได้แม่เอ้ยจริงๆเนาะเอาขอเป็นกำลังใจเด้อไปกลับเมืองไทยแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังอีกนะคะ